ถูกไหมไม่อยากมาทำกับผมไปเลย พรุ่งนี้ก็ไปไม่ต้องมาเสียเวลาถูกไหม ท่านประธานว่าจริงไหม ถูกไหมไม่รักกันไม่ต้องมา ไปเลยอย่าหาว่าผมหยาบคายนะ คุณไปเลย มาทำไมแต่มากันไปให้ถึงเป้าหมายสิครับ หนักนิดเบาหน่อยคุยกัน อย่าให้เกษตรกรถึงขั้นต้องเป็นหนี้เป็นสินนะ วันนี้นะนี่ท่านผู้จัดการมาเองก็คุยกันผมยื่นเงื่อนไขไปแล้วที่เพชรบุรีข้อที่หนึ่ง ต้องเป็นหนี้นะ คุณหลวงจะใช้หนี้ให้ แต่คุณหลวงไม่มีตังค์แต่คุณหลวงมีความรู้เรื่องพริก อ้าว7 ตัน สมมติว่าซื้อ15 บาท นะ ไร่ละ6 ตัน เอา7 ตัน7 คูณ ถ้าสัก2 ไร่2 คนผัวเมียโอ้ ต้นทุนแค่20,000 กว่าบาท โอ้คิดไม่ออกปวดหัวเด็กคิดเลย
เอาแค่4 ตันก็พอแล้วค่ะ4 ตันก็ชื่นใจแล้ว
4 ตันนะ
ค่ะ
ที่เหลือขอได้ไหม
ค่ะถ้า พอหนูครบ 4 ตันหนูปล่อยตายเลยค่ะ
ไม่ถ้าลงไว้เยอะอะ
เฮ้ยอย่าเลย
มักน้อยจริงนะ
อย่านะต้มไก่ให้กินตัวเป็นการขอบใจก็พอแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราพูดกันทำไมถึงพูดแบบนี้ เราเคยเจอ เกษตรกรก็จะตำหนิผู้รับซื้อเสมอว่า เนี่ยมาแล้วก็ไม่ซื้อ ลงอ่ะคุณหลวงก่อนจะไปจับมือพามาก็ต้องเช็คไม่งั้นเสียชื่อ นะครับชื่อเสียงคุณหลวงที่นี่อาจจะไม่มีอะไรหรอกนะครับเดินไปถามที่ไหนก็ไม่รู้จักหรอกถูกไหมครับแต่ถ้าไปถามที่อื่น รู้สึกคุ้นๆน่าจะรู้จักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เมื่อเราจับมือกันแล้วขอให้เรายึดคำสัญญาไว้นะครับปีนี้ หรือว่าปลายปีเราอาจจะทำแล้วมันยังไม่ดีที่สุด ก็พัฒนาไป นะครับบางคนก็ปลูกพริกอาจจะเสียหายบ้างถูกไหมครับ หรือว่ายังไงก็อย่าไปท้อแท้ แต่ว่าตอนนี้คุณหลวงตั้งใจไว้แล้วว่าไร่หนึ่งเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า7 ตัน นะครับ สิ่งที่จะมาช่วยเตรียมไว้หมดแล้ว ตอนนี้เอาช่างมาต่อเติมหน้าบ้านโอ้โหเอามากลัวไงเพราะว่าทั่วประเทศคุณหลวงมีหลายทีม บางอย่างที่สำคัญสำคัญก็เอามาไว้ที่นี่แล้ว นะครับเรารู้ว่าเราจะรับ เราคงให้โควต้าเพื่อกระจายกระจายกันไปนะครับ เพื่อกระจายกระจายแล้วถึงวันนั้น ระหว่างนี้เราอาจจะมีว่าถ้าใครสนใจก็มาลงชื่อไว้เพราะเราจะเรียกมาทำการ อบรม นะครับกว่าจะเสร็จหน้านาก็สัก3 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเพื่อให้เข้าใจว่ารูปแบบมันยังไงแต่สำหรับสมาชิกที่ลองปลูก5-6 รายเนี่ยคุณหลวงส่งรูปแบบมาให้แล้วเหมือนกับปฏิทินเลยถูกไหมครับ ยากไหม
ไม่ยาก
ง่ายไหม
ก็ไม่ง่ายค่ะ
ง่าย แล้วเป็นไงมาดูแล้วสอนขยายเชื้ออีกเป็นไง นะงงไหมไอ้นี่มันขายของแล้วมันมาอย่างนี้มันจะขายได้ยังไง ต้นทุนถูกไหม